ตัวนี้นะสำหรับคนออกกำลังกายใช่ไหมแน่นอนครับใส่มีคล้องแบบนี้มันจะหลุดง่ายหรือเปล่าให้คนตบหน้าผมดูเอาหมอนตบก็ได้มันจะหลุดไหมเดี๋ยวไปดูกัน Skullcandy โอ้โหผมเป็นคนที่บ้ากะโหลกมากนะหลายคนรู้นะว่าผมชอบอะไรที่สะสมอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับกะโหลกหมดนะครับและตัวนี้มาถึงวันแล้วไม่ได้เอามาถึง1แต่มาถึง3เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเหตุผลที่มา3อันเนี่ยนะฮะพอเลือกไม่ได้ครับเป็นครั้งแรกนะที่หูฟังมี3สีและผมว่ามันออกแบบได้สวยทุกอันนะครับนี่เลย เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าข้างในเปิดเป็นยังไงตัวนี้ก่อนเลย เปิดเข้ามาประสบการณ์แรกโอ้โหนึกว่าก้อนสบู่นะฮะ นี่ครับ เป็นหูฟังที่เรียกว่าเคสใหญ่ที่สุดที่ผมมีเลยนะนี่คือ Skullcandy รุ่น Push Active เนี่ย น้ำหนักเบานะที่ผมถืออยู่เนี่ยมันเบามากเหตุผลที่มันต้องมีไซส์ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยนะครับเปิดให้ดูนะ3 2 1ขึ้นมานี่ครับดูสวยมากนะฮะข้างในหยิบขึ้นมานะครับอย่างแรกที่ต้องทำนะฮะของเจ้า Skullcandy ทุกอันเนี่ยคือมันจะมีแถบขาวๆก่อนเด็ดออกครับเพื่อมันชาร์จพอใส่กล่องเข้าไปมันก็จะชาร์จโดยอัตโนมัติชาร์จแล้วนะครับปุ๊บอย่างนี้ คือ Skullcandy นี่นะครับมันจะมีโลโก้ตรงนี้ข้างบนเห็นไหมนี่เลยโลโก้ iPhone iPod ไม่มี iPod แล้วเว้ยการที่มีโลโก้เนี่ยมันต้องซื้อมานะ Apple ใส่ชิปแล้วเข้าไปข้างในเพื่อทำให้มันเปิดมาแล้วมัน sync Apple เร็วนะครับพยายามจะ sync มันปุ๊บมันให้โหลดแอปพอโหลดแอปปุ๊บอันนี้แป๊บนึงนะฮะขึ้นมาตรงนี้เลยกด connect ขึ้นมา push active 1 2 3 4 5 connect แล้วนะครับพอ connect ปุ๊บขึ้นมาเลยโอ้โหมีฐานเลเวลขึ้นมาเห็นไหมฮะ ก็ปรับได้หมดนะ Equalizer ทุกอย่างเลยเนี่ย สั่งได้เยอะมากนะครับ ที่ทราบมานะครับเจ้าน้อง Push Active นี่นะเขาจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะเพิ่มฟีเจอร์เพิ่มไปตลอดใครได้ซื้อมาเป็นเจ้าของเนี่ยมันก็จะเก่งชิ่งฉลาดขึ้นนะ โอ้โห แสงมืดลงมานิดนึงนะฮะ มันมีตัวนี้มาให้ด้วยสำหรับใครที่มีหูหลายไซส์นะที่ผมชอบขึ้นมาอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าสายชาร์จมันดูสิเป็นที่สายชาร์จแบบเด็กมีโลโก้สองข้างชอบการใส่ใจดีนะอย่างแรกเลยที่ต้องคุยกันก็คือว่าแบตเตอรี่นะครับมันมีไซส์เท่านี้นะมันจุถึง44ชั่วโมงทั้งตัวหูฟังแล้วก็ตัวเคสบวกกันเนี่ยสว่างขึ้นมาเลยดีกว่าเพื่อนโอเคนี่คืออีกสีหนึ่งนะครับที่เป็นสีน้ำเงินนะและข้างในอ่ะผมว่ามันทำได้ตัดกันดีมากเลยสวยนะเนี่ยสีสวยอ่ะนี่สีดำนะครับเปิดมาข้างในส้มอย่างนี้เฮ้ยนี่ก็น่ารักมากเลยอ่ะดูสิอันนี้ไม่ได้เชื่อมกันอยู่นะครับเปิดมันเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนปุ๊บเปิดขึ้นมา1 2 3ติดเรียบร้อยนะครับเร็วมากนี่ครับใส่เข้าไปแล้วนะฮะ คือเหตุผลที่ Skullcandy ต้องทำหูฟังที่มีตัวเกี่ยวแบบนี้ที่รู้มาคือเขาดังเรื่องพวกการออกกำลังกาย headphone ที่ออกกำลังกายนะครับ การที่ออกกำลังกายเดี๋ยวมันมีเหงื่อออกมันต้องทนน้ำเล่นกีฬาทางน้ำหลายๆอย่างและเล่นสกีเนี่ยผมจะเห็นตลอดเลยว่าพวกสโนว์บอร์ดพวกคนที่เล่นสกีจะใส่พวกแบบแบรนด์ Skullcandy ติดอยู่ตามตัวตรงหมวกตรงอะไรพวกนี้เห็นตั้งนานละผมก็เลยเข้าใจอ๋อโอเคมันเป็นสำหรับคนออกกำลังกายคนที่แบบ ต้อง action คนที่เคลื่อนไหวตลอดและฝรั่งอเมริกันส่วนใหญ่ก็จะใส่ Skullcandy ตัวนี้นะสำหรับคนออกกำลังกายใช่ไหมแน่นอนครับใส่มีคล้องแบบนี้มันจะหลุดง่ายหรือเปล่าให้คนตบหน้าผมดูเอาหมอนตบก็ได้มันจะหลุดไหมเดี๋ยวไปดูกัน ในแอปเนี่ยมันมี voice control เห็นไหมคุณสามารถ turn on off ได้ มันมี voice control และ equalizer ที่คุณก็สามารถปรับเป็นเพลง เป็น podcast music custom ได้ ใส่ headphone อย่างเงี้ยบางทีหูมันเข้าไปข้างในมากใช่ไหมมันเป็นยางแบบนี้ใช่ไหมมันเข้าไปจนเราบางทีขับขี่จักรยานหรือเราทำอะไร active เนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียงเตือนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ มันก็มีโหมดนะฮะ โหมด stay aware mode นะครับ กดขึ้นมาปุ๊บปุ๊บเนี่ย stay aware on กดปุ๊บหูแบบได้ยินเสียงเลย มันเหมือนเป็นไมโครโฟนนะครับตอนนี้พอเปิด Aware ก็คือเหมือนแบบถ้ามีใครเรียกผมเนี่ยได้ยินมากเลยได้ยินชัดกว่าเสียงจริงๆอีกเนี่ยเสียงแอร์ปกติเบาๆนะพอเปิดตรงนี้ปุ๊บเสียงแอร์ได้ยินชัดขึ้นมาเลยนะครับมันเหมือนเรามีไมโครโฟนจับเข้ามาทำให้เราเวลาขับรถขี่จักรยานอะไรพวกนี้ก็ปลอดภัยมากขึ้นครับเจ้าตัวนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆตัวหนึ่งที่น่าลองปกติอ่ะผมเป็นคนที่พูดว่าเฮ้ยอีเรียกกับโทรศัพท์ไอ้เจ้า Siri เนี่ยเรียกมันตื่นมาทำนู่นทำนี่ตลอดนะครับก็คือ hand free ได้แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนมีระบบเปิดแอปเข้ามาเนี่ยต้องเปิดแอปก่อนนะแล้วสามารถให้มัน run ใน background ได้เนี่ยมันจะมี hand free voice control นะครับดูให้ดู hand free voice control กดพวกเข้าไปคำสั่งเต็มไปหมดอ่ะผมสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะ Hey Skullcandy play Hey Skullcandy pause ตะกี้บอกปุ๊บก็ pause แค่จำว่า Hey Skullcandy เนี่ยชื่อแบรนด์ Skullcandy ใช่ไหมเราก็เรียก Hey play pause next previous volume up volume down เนี่ยสั่งด้วยปากได้เลยจบตรงนี้นะผมเห็นในวิดีโอเปิดตัวนะแบบคนที่พิการเนี่ยเขาก็ทำนู่นทำนี่ไปแล้วเขาก็คุยกับ headphone สั่งนู่นสั่งนี่อะไรเงี้ยครับไอ้ปุ่ม Skullcandy ตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มสีส้มมันหนึ่งเนี่ยให้ดูใกล้ๆนี่นะฮะปุ่มเดียวกดทีหนึ่งนะครับ play pause รู้ๆกันอยู่ละกด 2 ทีนะครับปุ๊บปุ๊บ volume up นะฮะกดข้างนี้ 2 ที volume down นะครับตึ๊ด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 นะครับ play pause แต่คนนี้เวลากด 3 ทีอ่ะคุณสามารถ customize ได้เยอะมากเลยครับเฮ้ยคุณใส่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยอยากจะถ่ายรูปนี่นะฮะดูนะฮะ1 2 3ถ่ายรูปเลย1 2 3คุณสามารถจริงๆเซตให้กดทีเดียวเป็นปุ่มชัตเตอร์ก็ได้ มันก็จะเสียปุ่ม play pause อะไรไปใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลือกปุ่ม 3 อันนะฮะ ด้านขวา 3 ทีเป็นปุ่มชัตเตอร์ ด้านซ้าย 3 ทีเป็น Spotify ทำงานเลย เซตได้แบบนั้นเลย และตัวนี้นะครับมันมีตัว Share Audio ด้วย ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าแต่เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งดีนะ มันสามารถสำหรับเพื่อนเราเวลาแบบ เฮ้ย ใส่หูฟังเหมือนกันรุ่นเดียวกันเหรอ อ่ะไปฟังเพลงเหมือนที่พี่ฟังอ่ะมันแชร์กันอย่างนี้ได้เลยนะครับ ใส่หูฟังด้วยกันเนี่ย บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ แต่ผมเชื่อว่ามีหลายสถานการณ์ที่เราต้องการทำอะไรแบบนี้ มีแน่นอนจีบสาว ตัวของมันเองเนี่ยครับประมาณ 10 ชั่วโมงนะ แต่หูฟังเนี่ยไอ้ตรงเคสมันใหญ่เนี่ยมันสามารถได้ 33 ชั่วโมงบวกกันแล้วนะจริงๆก็บวกกันทั้งหูฟังได้ประมาณ44 ชั่วโมง อึดมากครับ น้ำหนักเบาด้วย คือเจ้า Skullcandy ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้พวกSiri อะไรอย่างนี้นะ เราจะสั่งผ่านตัวนี้ผ่าน Assistant สมมติผมอยากให้ Siri ตอบคำถามอะไรผมใช่ไหมผมพูดอย่างนี้นะครับ ให้ดูมือถือนะ Hey Skullcandy Assistant what time is it มันปลุก Siri ขึ้นมาเลยปกติผมต้อง Hey แล้วก็เรียกน้อง Siri ใช่ไหมแต่ตอนนี้คือบอก Assistant ปุ๊บ มันทำงาน Siri ด้วยปากทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องมากดมือถือจะเก็บไว้อยู่ในกระเป๋ากางเกงได้หมดเลยนะครับ ปิดนะ Hey Skullcandy Assistant how's the weather tomorrow มันก็บอกอุณหภูมิเลยมา นี่คือแบบว่าคุยกับ Siri โดยผ่าน Skullcandy นะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ที่อาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยมากเลยนะ เวลาทำ Skullcandy หายนะครับ ก็ต้องใช้แอป Tile เนี่ยนะ Tile T I L E Tile หาดูมันมี built-in อยู่ในตัวเลยนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ที่โอเค และเสียงล่ะครับ แล้วเสียงของเจ้าตัวนี้เป็นยังไง เสียงตัวนี้นะ ถ้าฟังแล้วเนี่ย มันก็มีความที่ฟังเสียงเบสเสียงอะไรที่มันเสียงสูงมันจะ มันเน้นเพื่อเวลาคนออกกำลังกายคนที่ active อะเสียงมันก็เลยต้องเน้นเสียงที่แบบเสียงกลองเสียงเบสค่อนข้างแน่นทีเดียวนะฮะ เพื่อที่จะตอบสนองกับแบบเวลาออกคน active people นะ เราไม่ได้นั่งแบบชิลๆในรถ อันนี้มันดีไซน์มาให้สำหรับคนที่แบบว่าต้อง move ตลอดนะครับ ขี่จักรยาน วิ่งเล่นสกีสโนว์บอร์ดนะฮะ แบบเล่นบาสเกตบอลไปด้วย ตีเทนนิสตีปิงปองอะไรแล้วแต่นี่นะ ได้ feel รู้สึกเป็นมาในนี่นะครับตอนแรกที่ฟังเนี่ยผมรู้สึกเสียงมันเบาไปนิดนึงที่ setting เนี่ยแต่พอปรับมา customize เนี่ยนะครับห่วงเลย มันสามารถที่จะแบบเร่งเสียงกลางให้มันดังขึ้นได้ หรือจะเน้นเบสอะไรมันคือปรับตามสไตล์การฟังของเราได้เลยนะครับเอาครับสรุปให้ฟังนะครับซีเรียสกันดีกว่า ชอบไหมผมค่อนข้างชอบสีนะ สีที่มันเลือกยากมากชอบหมดเลย 3 สีเนี่ยนะครับสวยมากเลย น้ำหนักดี น้ำหนักเบานะฮะ ออกแบบดีไซน์เนี่ยทำได้ดีทีเดียวกับหูไซส์ขนาดนี้นะครับ material ที่ใช้เนี่ยนะครับเป็นพลาสติกที่โอเคนะ พลาสติกที่ดีเลย ราคานะครับ ประมาณเท่านี้ครับ ปึ้ง ก็จะมีโปรโมชั่นอะไรต้องเช็คดูนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ใครสนใจเจ้า Skullcandy ตัวนี้นะ ที่แนะนำดูผมไม่เคยมาอยู่ในโลกของ Skullcandy นะ เป็นคนชอบกระโหลกอยู่แล้ว แต่ไม่กะลานะ ที่ชอบที่สุดฟีเจอร์อะไร มันสามารถสั่งได้นะครับ สั่งด้วยปากได้ แล้วก็ทึ่งที่มันมี Tile ที่แบบ built in เลย โหลดแอป Tile มาก็มันหายก็หาเจอด้วยนะไอตัวเนี้ยใครที่ชอบทำหูฟังหายก็ลองไปศึกษาดูนะครับ มันสามารถมีไอตัว built in Tile ขึ้นมาได้ แบตเตอรี่อึดครับ สมมติเราพกพาไปไหนเนี่ย40 กว่าชั่วโมงนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับทริปหนึ่งนี่คืออยู่เลย แล้วก็การออกแบบที่เกี่ยวหูแบบเนี้ยมันก็คือไม่ต้องกลัวว่าหูฟังจะตก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรต่อยมวย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ชอบเคลื่อนไหว ชอบขยับเรืองร่างร่างกาย แล้วก็ชอบฟังเพลงไปด้วย Skullcandy ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่น่าโดนครับ ปึ้ง ปึ้ง
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ซับไข่ให้ด้วยนะ